สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Honda Jazz GE ปี สองพันเก้า ครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้รองท็อปนะครับ คันนี้สวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางแม็กเพิ่งใส่ให้ใหม่เลยครับ รถโดยรวมได้สวยครับ สภาพงามนะครับ สีสันสวยเงางามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีนะครับ ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้า ประตูแจ๊สสุดฮิตแน่นอนนะครับ รถได้สวยได้สภาพ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานผ่อนชิวๆผ่อนเบาๆ เอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยนะครับ ภายในสวยนะครับ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อย เบาะหนังภายในระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องพันห้านะครับ กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง ผ่อนก็ชิล ใช้ก็สบายใจครับ อะไหล่หาง่าย ดูแลสบาย เครื่องพันห้า รถตลาด Honda Jazz นะครับ รถสภาพโดยรวมสวยครับ พร้อมขับ พร้อมขาย เอกสารครบ พร้อมโอน เป็นรถมือเดียวนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้เรียบร้อยภายในเบาะหนัง โดยรวมถือว่าสวยครับกับราคา และอีกหนึ่งทางเลือกก็คือผ่อนเบาๆครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกฝนตกแดดออกเดินทางใกล้ไกลไปได้ครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังสนใจหรือกำลังหารถใช้งานนะครับ รถมือสองยังคงนำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ คันนี้มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาทได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ นำไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยรถเดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำรับประกันโครงสร้างนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ราคาสภาพเบาๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับแจ๊สรุ่นนี้ถือว่าทรงสวยและก็ฮิตมากๆนะครับ ห้า ประตูนะครับ ห้า ประตูเปิดท้ายได้นะครับ โดยรวมเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกผ่อนชิลประหยัดดูแลง่าย น่าสนใจครับ ฝากไว้ด้วยครับ